ติดตาม ไปไหนดี โฮเซนไหม โฮเซนน่าจะมี สักตี้อะ เฮ้ย top 1เหรอ top 1เหรอ แบล็กวูฟเหรอ เฮ้ยทำไมทุกคนติดตามผมอีกแก ฝากวิชาโดดด้วยแล้วกัน มีเหยื่อการตลาดไหมเวลากลางร่มมา ไม่มี ใส่เติมเปล่านั่นนะลงไปล่างแล้วนั่นนะ ใส่เติมใส่เติม
เอารถ
ใช่ไปเอาบักกี้
โอ้ยตรงนู้นมีสองคนเห็น
ตรงไหน
ทางขวาบ้านเล็กของขวา
โอเคเห็นละวิ่งเข้าบ้าน อู้อยู่ขอบวงว่ะ เราเข้าเมืองใหญ่ มันคืออะไรทอมบิ๊กบอยอ่ะ ชื่อเบอร์3ทอมบิ๊กบอยส์
เอ้ยได้ M16 กับมินิ
ผมเอกับ SKS ไปก่อน
K2 ก็แล้วกัน
ว้าว แน่ใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกหรอก พี่นี่ชอบมีปัญหาพี่มีกระถางเคทูตั้งแต่โดนแล้วนะ
ก็ตอนนู้นแบบตั้งหาอะไรก็ไม่เป็นนี่เห็นไหมพอจับ K2 ปุ๊บได้ M4 เลย
<laughs> ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนี่หว่า
แหม่ดรากูล่อตาล่อใจเหลือเกิน
หยิบเลย ผมยุอยู่แล้วของดีๆผมแนะนำพี่เสมอ ว่าแต่ยาไปไหนหมดวะ แบนเดดอะ <laughs> ไม่เจอเลยเนี่ยสักอันนึงก็ไม่เจอเนี่ย ไม่ใช่ bandage first aid bandage ผ้าพันแผลใช่เปล่าวะ หรือจำสลับกันก็ไม่รู้ น่าจะถูกละ bandage ผ้าพันแผล ดีเจอดากูละ ดากูกับ SLR อะไรนะดีกว่า SLR ดีกว่า
ถ้าดรากูกับ SLR
ดากู
SLR
SLR ดีกว่าเยอะ
SLR ดีดน้อยกว่า ดรากู
แต่ว่าอัตราการยิงนัดต่อนัดดากูยิงได้เร็วกว่า
ใช่
แต่ดีดเยอะไปนิดนึง
วันก่อนจำได้ครั้งหนึ่ง มีกูคนเดียวอะที่ไม่ท้องเสีย
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ท้องเสียคือ หยุดก่อน
คือยังไงคือท้องเสียแต่หายก่อนนะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเรา
ก็ กินน้ำ2แก้ว
กิน
หิวปุ๊บซัดเลย2แก้วเสร็จปุ๊บไม่ถึง10นาที ไอ้เหี้ย
ออกอาการ
น้ำมีปัญหาแน่เลย
<laughs> ดามีประเด็นวะ
เออ
<laughs>
น้ำมีปัญหาแน่เลย เอาไงดีวะ เดินไปไปหยิบไอ้นั่นก่อนเลยครับ อ่า
น็อกซี่แก้ท้องเสีย
ไม่ รุ่นนี้เขาไม่ใช้น็อกซี่กัน
อ๋อไม่ใช่อะไรอ่ะ
เขาใช้คาร์บอน
อ๋อคาร์บอนไฟ
เดินเดินไปหยิบกล้วยมา2ลูกซัดเข้าไปคาร์บอน4เม็ด
นึกว่าเดินออกไปหน้าร้านหยิบจักรยานคาร์บอนของลูกค้ามากัดงับงับงับกินเฟรมไปท่อนหนึ่งคาร์บอน
เรียบร้อย
<laughs>
เฮ้ย
หยอกนะไม่อยากให้เครียด เครียดหนักกว่าเดิมอีก
วาง ไปเข้าวง
ไหนอะรถอยู่ไหนอะ
วิ่งไปก่อน
ได้ยินเสียงรถอยู่เมื่อกี้
ได้ยินเสียงรถแต่มึงไม่ลงจากตึกนี่
นี่ลงมาแล้ว ทะลุหน้าต่างออกมาเลยเนี่ย โบกโบกโบก กินยาน้ำต่อ ผมกินไป10 ปองก็ได้ กินแล้วเอาไอ้ความสามารถที่มันวิ่งเร็วขึ้นน่ะ
อืม
เอาไอ้นั่นแหละ
ไปวิ่งฟาร์ม
มาวิ่งฟาร์มของ เราต้องข้ามสะพานนะ สะพานคอนเทนต์อยู่ซ้ายมือเพื่อน
<chuckles>
<laughs> ถ้าเพื่อนได้ยินเสียงเราเพื่อนเลี้ยวแล้วบินไปเลยเพื่อนสะพานคอนเทนต์เพื่อน เอาไหมวะเอาไหมเอาไหมเลี้ยวเปล่า ต้องเลี้ยวแล้วตรงนี้ต้องเลี้ยว เลี้ยว ไม่เลี้ยววะ ไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยเพื่อน เพื่อนไม่เอาสะพานคอนเทนต์วะพี่ มีคน เอ้า
อ๋อ กูถึงว่าดิออกไปไม่ได้ทำไม
บอท มันอยู่ข้างหลัง
ไอ้รถคันนี้มันออก
ใช่ใช่ใช่แต่นั่งข้างหลังมันออกไปยิงไม่ได้
เออ
5 minutes later.
เสร็จอย่าง พี่หาอะไร
หึ
ผมได้มาแล้วของผม
เรื่อยเปื่อย
ผมได้ AW มาแล้ว <laughs> หนึ่งกระบอก <laughs> พร้อมกับคูณ8กิลลี่หมดแล้วใช่ไหม มีแค่2ชุด
ใช่
ผมไม่ต้องใช้
นั่นนะ
อย่านะ อย่านะ
เรียบร้อย
Run ทุกคนปาระเบิดเพื่อให้รถพลิกกลับมา
<laughs>
กลับมาไหม
กลับแต่รถแม่งสภาพแบบ
กลังเลยใช่ไหม
ควันขึ้นเลยอะ
ผมวิ่งไปหารถดีกว่ามีไหมผ้าพันแผลผ้าพันแผล
ออกมาออกมารอรถออกมารอรถ
ออกละออกละออกละมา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 ละ เย้ยทำไมมาควันอย่างนี้ล่ะ
มันโดนระเบิดไง
ใช่ไปก่อนผ้าพันแผล มึงอย่าชนต้นไม้นะ
ก็อย่าทักสิ
พี่เชาขับเองแล้วเหรอ พี่เชาไปขับ
ไอ้เหี้ยไปเถอะ
ดึงเพื่อนก่อนไหมดึงเพื่อนก่อนไหม ปีนปีนเนี่ยปีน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  เร็วๆรถถังอยู่ข้างหลังไอ้เพื่อนเร็วๆ มึงเห็นไหมนะรถถังยิงกันอยู่นั่นน่ะ ไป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 มันมีรถอีกคันหนึ่ง อยู่ดีไม่ว่าดีเสือกไปเปิดจุดอีก มันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะ ดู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  เข้าวงอ่ะแล้วไปยิงจากต้นในวงดีกว่า จะเอาเหรอ
เออ
ได้จัดไป ยิงไม่ได้รถมันเอียง ชนเพื่อนเราดาวแล้ว เอาดิ ได้จัดไประเบิดรถถังกันดีกว่า ตามไปเลยตามรถถังไปเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพลีชีพว่ะคาร์บอมว่ะพี่ไปเร็วไปเร็วไอ้รถแก๊สแดงมาคาร์บอม เรียบร้อยระเบิด ระเบิดหมด เพื่อนก็ล่วง ดึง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  ไอ้
เอาจริงว่ะระเบิดรถ
เรา นี่นะกลับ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 ใครขับพี่ชาวขับใช่ไหมไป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  โอ้ยขัดขวางการใช้อีกใช้ไม่ได้อีกเอา เข้าวงเร็วๆ ผมฮิวไม่ได้ผมไม่มีอะไรให้ฮิว ผมไม่มีผ้าพันแผล ข้างหน้ามีคนอย่าตรงเลี้ยวซ้ายออกไป อ้อมไปหาที่จอดให้ได้ฮิวหน่อย โอเคพ้นยาวๆไปเลยไปหาที่จอดไปหาที่จอดจ้า ผมฮิวผมต้องฮิว
เฮ้ย
ผมต้องฮิวผมต้องฮิว
ข้างหลังโอ้โหข้างบน
บอกแล้วว่าผมต้องฮิว หมดทางสู้ตั้งแต่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกให้ออกนี่กูก็มาไหม